สวัสดีค่ะเอ่อเวลาเราทำข้อตกลงหรือสัญญาต่างๆกันนะคะ อย่างเช่นซื้อบ้านหรือว่าเช่ารถเนี่ย ปกติแล้วผลมันก็เกิดขึ้นทันทีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะอยากให้ผลนั้นน่ะมันไปผูกกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างในอนาคตก่อน เนี่ยแหละค่ะ คือประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เรื่องเงื่อนไขกับเงื่อนเวลาในทางกฎหมายค่ะ
ใช่เลยครับ คือทั้งสองคำนี้มันเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงนี้ครับ เงื่อนไขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอ่อไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด อย่างเช่น ตกลงว่าจะซื้อคอนโดนี้ถ้ากู้แบงก์ผ่าน
อ๋อค่ะ
หรือแบบเอ่อจะให้โบนัสพนักงานถ้าบริษัทได้กำไรตามเป้านะครับ ส่วนเงื่อนเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แน่นอนว่ายังไงก็ต้องเกิดขึ้น แค่บางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เช่น สัญญาเช่าจะจบลงเมื่อผู้เช่าเอ่อเสียชีวิตไป
อืม
หรืออาจจะรู้วันชัดเจนเลยก็ได้ครับ เช่น สัญญาจ้างงานจะเริ่มมีผลวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะ อะไรแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าทั้งสองอย่างนี้ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้ข้อตกลงมันยืดหยุ่นขึ้นได้ตามสถานการณ์ในอนาคต งั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละแบบมันทำงานยังไงกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อสิทธิหน้าที่ของเรายังไงบ้าง ลองดูจากหลักกฎหมายแล้วก็ตัวอย่างง่าย ๆ กันนะคะ เริ่มกันที่เงื่อนไขก่อนเลยไหมคะ ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ไม่แน่นอนในอนาคตเนี่ยค่ะ ทางกฎหมายเขามองยังไงคะ
ครับ หลักๆ เลยนะครับ กฎหมายมองว่าเงื่อนไขเนี่ยคือข้อตกลงที่ไปผูกผลของนิติกรรม หรือก็คือพวกการกระทำทางกฎหมาย สัญญาต่างๆ ที่เราทำกันนี่แหละครับ ให้มันเกิดผลขึ้น หรืออาจจะให้มันสิ้นสุดลงก็ได้ ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคตที่มันไม่แน่ว่าจะเกิดไหม ซึ่งมันก็มีอยู่สองแบบหลักๆ ครับ แบบแรกเรียกว่า เงื่อนไขบังคับก่อน อันนี้คือข้อตกลงหรือสัญญานั้นยังไม่มีผลเลยนะครับ ยังไม่เกิดผลจนกว่าเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ เสียก่อน ตัวอย่างเช่น สัญญาว่าจะซื้อรถให้ลูก ถ้าลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
อ๋อค่ะ
คือสัญญาซื้อรถเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์จนกว่าลูกจะสอบติดจริง ๆ นั่นแหละครับ
ค่ะ
ส่วนแบบที่ สอง คือเงื่อนไขบังคับหลัง อันเนี้ยจะตรงกันข้ามกันเลย คือข้อตกลงหรือสัญญาเนี่ยมันมีผลสมบูรณ์แล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่มันจะสิ้นสุดลงทันที ถ้าหากว่าเงื่อนไขที่กำหนดไว้น่ะมันเกิดขึ้น อย่างเช่นเอิ่มให้พนักงานใช้บ้านพักของบริษัทจนกว่าจะมีคำสั่งย้ายไปสาขาต่างจังหวัด
อืม เข้าใจค่ะ
สิทธิ์ในการอยู่บ้านพักมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอมีคำสั่งย้ายปุ๊บ สิทธิ์นั้นก็หมดไปเลย
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ แบบแรกคือต้องรอก่อนผลถึงจะเกิด ส่วนแบบสองคือมีผลอยู่แล้ว แต่อาจจะหมดไปทีหลังก็ได้ แล้วมันมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ในการใช้เงื่อนไขพวกนี้
มีครับ มีจุดสำคัญที่ต้องแยกให้ออกเหมือนกัน คือบางทีหน้าตามันคล้ายๆ เงื่อนไขนะครับ แต่จริง ๆ มันเป็นแค่หน้าที่ตามสัญญาทั่วไป อันนี้ศาลเคยตัดสินไว้น่าสนใจเหมือนกัน คือ การที่ผู้ขายตกลงว่าเอิ่มจะไปจัดการเรื่องโฉนดที่ดินให้เรียบร้อยก่อนโอนเนี่ยศาลมองว่าอันเนี้ยไม่ใช่เงื่อนไขบังคับก่อนนะ เพราะว่าสัญญาซื้อขายมันเกิดขึ้นแล้ว อันนั้นเป็นแค่หน้าที่ที่ผู้ขายต้องทำตามสัญญา
อ๋อ ค่ะ
แต่กลับกันนะครับ ถ้าเป็นการซื้อขายทรัพย์สินของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วในสัญญาตกลงกันว่าต้องรอศาลอนุญาตก่อน อันเนี้ยถือเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนเลยครับ เพราะถ้าศาลไม่อนุญาตสัญญาซื้อขายมันก็เกิดขึ้นไม่ได้จริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าต้องดูให้ดีเลยว่ามันคือสิ่งที่ต้องรอก่อนสัญญาจะเกิดผลจริง ๆ หรือเป็นแค่ขั้นตอนหลังจากสัญญาเกิดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าตัวเงื่อนไขมันดูแปลกๆ หรือมันมีปัญหาล่ะคะ เช่น เงื่อนไขมันสำเร็จไปแล้วตั้งแต่ตอนทำสัญญาเลย หรือว่าเป็นเงื่อนไขที่แบบไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ครับ กฎหมายก็มีทางออกให้ครับเรื่องนี้ ถ้าเงื่อนไขมันเป็นไปไม่ได้เลยตั้งแต่แรก หรือว่ามันขัดต่อกฎหมาย ขัดต่อศีลธรรมอันบีอะไรแบบเนี้ยนะครับ ข้อตกลงนั้นส่วนใหญ่มันจะตกเป็นโมฆะไปเลย
โมฆะเลยเหรอคะ
ครับ คือไม่มีผลทางกฎหมายมาตั้งแต่ต้นเลย หรือในบางกรณีกฎหมายก็อาจจะบอกว่า ให้ถือว่าข้อตกลงนั้นไม่มีเงื่อนไขไปเลยก็ได้ แล้วแต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขบังคับก่อน หรือบังคับหลัง ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือ ถ้าเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนนะครับ ที่ผูกไว้กับความพอใจของฝ่ายที่เป็นลูกหนี้นะครับ คือฝ่ายที่ต้องทำอะไรบางอย่างตามสัญญาเนี่ย แล้วบอกว่าฉันจะจ่ายเงินให้ ถ้าฉันพอใจอะไรแบบเนี้ย
อืม
แบบนี้กฎหมายมองว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เหมือนไม่ได้สัญญาจริงจัง ก็ให้เป็นโมฆะไปเลย
อ๋อ
เพราะมันดูเหมือนได้ไม่ผูกมัดอะไรจริง ๆ จัง ๆ เลยครับ
เป็นการป้องกันสัญญาที่ไม่แฟร์นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เราขยับมาดูเงื่อนเวลากันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่แน่นอนว่าจะเกิดในอนาคต อันนี้มีกี่แบบคะ
ก็คล้ายๆกับเงื่อนไขเลยครับ มีเงื่อนเวลาเริ่มต้น อันนี้คือข้อตกลงมันยังไม่ถึงกำหนดบังคับ หรือยังเรียกร้องให้ทำตามสัญญากันไม่ได้ จนกว่าจะถึงเวลานั้นๆ เช่นทำสัญญาเช่ากันวันนี้เลย แต่ในสัญญาตกลงให้เริ่มเช่าเดือนหน้า
ค่ะ
ค่าเช่าก่อนถึงเดือนหน้าก็ยังไม่ได้ครับ อีกแบบคือเงื่อนเวลาสิ้นสุด อันนี้คือข้อตกลงมันมีผลสมบูรณ์แล้ว แต่จะสิ้นสุดลงเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ ตัวอย่างคลาสสิกก็คือ สัญญาเช่ามีกำหนด สาม ปี พอครบ สาม ปีปุ๊บ สัญญาก็สิ้นสุดลงตามเวลาเลยครับ
แล้วตามปกติใครเป็นฝ่ายได้ประโยชน์จากเงื่อนเวลาพวกนี้คะ อย่างสัญญาเช่า สาม ปีเนี่ย ผู้เช่าก็ได้อยู่ครบ หรือว่าผู้ให้เช่าก็ได้ค่าเช่าครบหรือยังไงคะ
ครับ โดยหลักแล้วกฎหมายจะสันนิษฐานไว้ก่อน หรือให้ถือไว้ก่อนเลยว่ากำหนดเวลาพวกนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของฝ่ายลูกหนี้ครับ
อ๋อ ฝ่ายลูกหนี้เหรอคะ
ใช่ครับ คือฝ่ายที่ต้องปฏิบัติตามสัญญาเป็นหลัก อย่างเช่น ผู้กู้ก็ยังไม่ต้องคืนเงินก่อนครบกำหนดเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือผู้เช่าก็มีสิทธิ์อยู่จนครบตามสัญญา เว้นแต่ว่าจะตกลงกันเป็นอย่างอื่น หรือมันเห็นได้ชัดๆ ว่าตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ของอีกฝ่าย หรือทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าลูกหนี้เองก็อาจจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ เสียประโยชน์แห่งเงื่อนเวลาได้ ถ้าไปทำผิดสัญญาบางอย่าง เช่น ถ้าผู้กู้ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆ คือ ถูกสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
แบบนี้เจ้าหนี้ก็อาจจะเรียกเงินคืนก่อนถึงกำหนดเวลาได้เลย
ฟังดูแล้วทั้งเงื่อนไขและเงื่อนเวลาเนี่ย มีรายละเอียดทางกฎหมายที่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันมีหลักการสำคัญอย่างหนึ่งที่ครอบคลุมทั้งสองเรื่องนี้เลย แล้วก็สำคัญมากๆด้วยนะครับ คือหลักความสุจริต หรือที่เราเรียกว่า good faith นั่นแหละครับ
ความสุจริต
ครับ กฎหมายให้ความสำคัญกับการกระทำโดยซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดเอาเปรียบกัน ถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปแกล้งทำอะไรที่ไม่สุจริต เพื่อให้เงื่อนไขมันเกิดหรือไม่เกิดตามที่ตัวเองต้องการ เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบเนี่ย กฎหมายอาจจะตัดสินให้ผลมันออกมาตรงกันข้ามเลยก็ได้นะครับ เช่น ถ้าฝ่ายที่ปกติจะเสียประโยชน์ ถ้าเงื่อนไขสำเร็จ แล้วไปขัดขวางแบบไม่สุจริต ไม่ให้เงื่อนไขมันสำเร็จเนี่ยศาลอาจจะมองว่างั้นถือว่าเงื่อนไขนั้นสำเร็จไปแล้วก็ได้ หรือในทางกลับกันก็เหมือนกันครับ
โห หลักสุจริตนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ แปลว่าต่อให้เราเขียนสัญญาไว้ชัดเจนแค่ไหน แต่ถ้าเกิดทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ก็อาจจะส่งผลร้ายกับตัวเองได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ หลักสุจริตเนี่ยเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ข้อตกลงมันมีความเป็นธรรม แล้วก็แม้แต่ในระหว่างที่เงื่อนไขมันยังไม่สำเร็จนะครับ กฎหมายก็ยังคุ้มครองให้คู่สัญญาต้องปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสมด้วย ไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียประโยชน์ไป
สรุปได้ว่าทั้งเงื่อนไขที่ผูกกับความไม่แน่นอน แล้วก็เงื่อนเวลาที่ผูกกับความแน่นอนเนี่ย ก็เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะคะ ในการปรับแก้ผลของข้อตกลงต่างๆ แต่ก็ต้องเข้าใจหลักการแล้วก็ผลของมันให้ดี โดยเฉพาะเรื่องความสุจริตที่ว่านี้สำคัญมากๆเลย
ใช่ครับ การเข้าใจความแตกต่าง ผลกระทบ แล้วก็โดยเฉพาะหลักสุจริตเนี่ย จะช่วยให้เราทำข้อตกลงต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ แล้วก็เป็นธรรมมากขึ้นครับ
มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่าหลักสุจริตที่เราคุยกันเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายได้ได้ไม่ได้มองแค่ตัวอักษรในสัญญาอย่างเดียว แต่ยังมองไปถึงเจตนาแล้วก็การกระทำที่ซื่อตรงต่อกันด้วย ลองคิดดูเล่นๆก็ได้ค่ะว่า หลักการนี้มันส่งผลต่อความสัมพันธ์แล้วก็ข้อตกลงต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา นอกเหนือจากเรื่องสัญญาใหญ่ ๆ เนี่ยยังไงได้บ้างนะคะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ